มาต่อกันนะคะ คลิปนี้คลิปที่ สามสิบ กับสูตรที่ ยี่สิบสี่ ละ สูตรนี้ลบสามนะคะ ลบสามนิ้วไม่พอ เราจะลบสิบ แล้วก็เพิ่มเจ็ด ซึ่งมันจะมีลบสามอีกแบบหนึ่งก็คือคู่ห้า เราเรียนมาแล้ว ลบสามนิ้วไม่พอ เราลดห้า แล้วก็เพิ่มสอง คราวนี้เพื่อให้เห็นภาพ เดี๋ยวครูเหมียวยกตัวอย่างจากนิ้วครูเหมียวก่อน สมมุติว่าเรามีอยู่ สี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะลบสาม อ่า ลบสามนิ้วไม่พอ เราลดสิบ แล้วก็เพิ่มเจ็ด ได้สามสิบเจ็ดเนาะ ต่อไปมีอยู่ สามสิบเจ็ด อยากจะลบอีกสาม อย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราลดสิบ เพิ่มเจ็ด อีกได้ไหม ไม่ได้แล้ว เพราะว่านิ้วมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เลยกลายเป็นที่มาของสูตรคู่ห้า ซึ่งเราเรียนมาแล้วก็คือ ลดห้าเพิ่มสอง นั่นเอง โอเคนะคะ อันเนี้ยใน ในหน้าเนี้ยจะเจอทั้งสองแบบเลย แบบฝึกที่ใช้ฝึกจะอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะ รอบแรกก็ลองดูครูเหมียวก่อนนะคะ รอบที่สองก็ค่อยลองทำตาม รอบสามทำได้ด้วยตัวเองเลย อ่ะ อย่างข้อแรกโจทย์ว่าไง สี่สิบเอ็ด ลบสาม อ่ะ ลบสามไม่ได้ให้ลดสิบเพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึง อ่ะ นิ้วพอ ลบสามอีกทีนึงพอไหม ไม่พอละ ติดนิ้วโป้งด้วย ลดห้า แล้วก็เพิ่มสองนั่นเอง คำตอบคือ สามสิบสอง ต่อไปข้อ B อ่ะ มีอยู่ สิบเอ็ด ลบสาม อ่ะ ลบสามไม่ได้ ลดสิบ เพิ่มเจ็ด ลบหก อ่ะ หายไป บวกสามทำไง ลดสอง เพิ่มห้า คำตอบคือ ห้า ต่อไปข้อ C หกสิบ อ่ะ เซตขึ้นมา ลบสามไม่ได้ ลดสิบ เพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึง อ่ะ ลดห้า เพิ่มสอง ลบสามอีกทีนึง นิ้วพอ ตอบ ห้าสิบเอ็ด ต่อไปข้อ D เจ็ดสิบเอ็ด ดีดขึ้นมาเลย ลบสิบสาม อ่ะ ลดสิบก่อน ลบสามทำไง ลดสิบ เพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึง ลบไป ลบสามอีกทีนึง ลดห้า เพิ่มสอง คำตอบคือ ห้าสิบสอง ต่อไปข้อ E สี่สิบ เซตเลยค่ะ ลบยี่สิบสาม อ่ะ ลดยี่สิบ ลบสามนิ้วไม่พอ ลดสิบ เพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึง ลดห้า เพิ่มสอง ลบสามอีกทีนึง หายไป ตอบ สิบเอ็ด ข้อต่อไปข้อ F มีอยู่เท่าไหร่เนี่ยคะ แปดสิบส ง ลบสิบสามอ่ะลดสิบก่อน ลบสามไม่ได้ละ ลดสิบเพิ่มเจ็ด ลบสามอ่ะนิ้วพอ ลบอีกสิบสามอ่ะลบสิบก่อน ลบสามไม่ได้ละอ่ะลดห้าแล้วก็เพิ่มสอง คำตอบคือห้าสิบสาม อ้าว ไปข้อต่อไปข้อ G เก้าสิบอ่ะทำมือยังไง เก้าสิบ ลบเจ็ดสิบสามอ่ะลดเจ็ดสิบก่อน ลบสามไม่ได้ละ ลดสิบแล้วก็เพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึงอ่ะลดห้าเพิ่มสอง ลบสิบสามอ่ะลดสิบ ลบสามได้ไหมได้ เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง ต่อไป สี่สิบเอ็ดอ่ะมีสี่กับหนึ่ง ลบสิบสามอ่ะลดสิบก่อน ลบสามไม่ได้ละ ลดสิบเพิ่มเจ็ด ลบสามลบได้นิ้วพอ ลบอีกสามอ่ะลดห้าเพิ่มสอง ตอบยี่สิบสอง ง่ายไหมคะอ่ะต่อไปข้อ I อ่ะโจทย์ว่ายังไง หกสิบ มีหกกับศูนย์ ลบห้าสิบสามอ่ะลดห้าสิบก่อน ลบสามไม่ได้ละ ลดสิบเพิ่มเจ็ด ลบสามอีกทีนึง ลดห้าเพิ่มสอง ลบสามอีกทีนึง นิ้วพอ เหลือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง อ่ะ อีกข้อหนึ่ง สามสิบสาม ดีดขึ้นมาเลยค่ะ ลบสิบสามอ่ะ ลดสิบ ลดสาม ลดสาม ลดสิบ เพิ่มเจ็ด ลบอีกสาม ลดห้า เพิ่มสอง นะคะ ตอบ สิบสี่ ลองฝึกดูนะคะ ถ้าติดตรงไหนก็ทักถามครูเหมียวได้เลยนะคะ ฝึกให้คล่อง ฝึกถามตอบบ่อยๆ ฝึกทำโจทย์หน้าเพจที่ครูเหมียวลงให้บ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่อยไปคลิปต่อไป โอเค ไม่เข้าใจตรงไหนทักมาเลยนะคะ จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ